ที่นี่สมุทรสาครเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ชีวิตเราพระเจ้าทรงสร้าง เป็นหนทางให้ไปสู่สวรรค์ ความการุณพระคุณพระธรรม สมควรเราท่านสรรเสริญโมทนา พระบิดาพระบุตราพระวิญญาณอันเลิศล้ำ พรพระองค์ที่ทรงประทาน ให้เป็นประจำชุ่มฉ่ำในฤทธิเดชา ในพระนามพระเยซูทรงเอ็นดูชาวประชา ความบาปที่เราเคยทำเป็นประจำพระองค์ทรงไถ่ แม้สิมีมลทินภัยดูหมิ่นก็ช่างไผ พระองค์ทรงใช้อภัยพวกเรา ความซึมเศร้าพวกเราหายไป จะมีใครที่ไหนกันเล่า นำพวกเราช่วยประชารอดพ้น ทำความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตาย ไม่มีวันจะห่างหายจากความตายไปได้เลย พระเยซูเป็นผู้ชดเชย น้ำคำพร่ำเอ่ย ไม่เคยลืมเลยพวกเรา วันนี้ลมดี